รถไม่ทันจริงๆ
อยากจะมาร้องเพลงให้ฟังด้วยเนาะ
เออก็เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเนาะ
ปีหน้าเลยเหรอโธ่
<laughs> ปีหน้าก็ทำมีมนแคน
จะอยู่ไหมเนี่ยอยู่ทันไหมเนี่ย
อย่างนี้บอกบอกแนะนำค่ายเพลงเราหน่อยค่ายเพลงเราอันนี้เป็นนักร้องในสังกัดค่ายเพลงดีดีลังดีลังเรคคอร์ด
ครับ ค่ายเพลงของครับผม ครูโจ
อ่าโกโจนะก็มีพระพระครูสนมเป็นเป็นเป็นผู้สนับสนุน
ครูโจ ครับ
นะก็เป็นปั้นนักร้องในหมู่บ้านเรา
ผู้สนับสนุนนี่ไม่ถึงที่ให้ตังค์ใช่ไหม
<laughs> เป็นหลักเป็นหลักใจเป็นหลักใจ
ฮะ
เดี๋ยวผลงานเพลงใหม่สาวดีลังกำลังทำดนตรีให้
คนดีลังร้อง
นี่แหละ
อ่ะให้น้าชัยร้องอีกเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ร้องอีกแหละนะครับ
มันมีอยู่ท่อนหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตสักท่อนได้ไหม
อ่าได้ได้ได้
ขอกราบ
<laughs> ขอกลับหลวงพ่อสนมมาเหรอ
เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนไว้
ไม่ได้ซ้อมมา
สทเอ่อรองนายกขืนอยู่ไหนฮะ อยู่ไหมฮะ
อ่ะ สักท่อนหนึ่ง
อ๋อเพลงเพลงอะไรนะเพลงที่ว่าเนี่ยนะ
อ่าอ่าครับ
ดนตรีไม่มีมาเลยเหรอ
ไม่มี
เก็บ เหรียญบาทกวาดใส่กระเป๋าเก็บความรักโง่เขลา เรื่องเศร้าๆโยนทิ้ง มันไป
อ่า
เก็บเรื่องราวรอยร้าวที่กัดกินใจ เก็บความทุกข์สุขใน ปิดไว้ ชีวิตเสสัง
ต่อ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 
จากดีหลังบ้านเกิดเมืองนอนมารับบทละคร
ดีลัง
ถึงตอนชีวิตผิดหวัง ความจนย่ำยี รักดีกลับมาพ่ายพังเจ้าทิ้งพี่ไม่มีแม้สั่ง จงฟังถ้อยคำรำพัน ลืมเจ้าลืมรักที่ดีรัง ลืมหลัง ที่เราเคยรักกัน ลืมไร ลืมนา สัญญาโอ้ยลืมเนื้อนะอาจารย์โจ <laughs> เอาไว้วันนี้ก่อนกันแล้วกันนะฮะขอบคุณมากเลยทีเดียวขอบคุณมากครับ
ครับ ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวพบกับศิลปินท่านต่อไป
ครับเดี๋ยวลง YouTube ผมตัดต่อวิดีโอยังไม่เสร็จ
ขอบคุณอาจารย์โจมากวันนี้เดี๋ยวมีน้องเปาวลีมาด้วยนะฮะ
<laughs> ครับ เปาวลีครับมาถึงแล้วนะครับ
แล้วก็ก่อนนั้นเดี๋ยวพบกับทีมงานของเรายาวๆกันไปสนุกสนานกันไปเนาะ
ใช่ลำวงสนุกสนานกันครับเป็นการเสียเวลาเนาะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณดาบชัยครับฟังเพลงต่อไปนะครับ